ตั้งแต่ลงสารจนถึงผลมีขนาดเท่าไข่ไก่ เราทำอะไรอย่างไรมาบ้าง แปลงพชรดาสี่ ตามไปดูกันเลยค่ะ สำหรับท่านที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรก ฝากกดหัวใจและกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่โค้ชดาจะนำเทคนิคดีๆในการทำทุเรียน และตัวอย่างสวนที่ทำแล้วสำเร็จมาบอกเล่ากันค่ะ แปลงนี้เราลงสารวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในอัตราสารเข้มข้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ลิตร ต่อ สองร้อย ลิตร หลังจากลงสารแล้ว เราก็จะใช้ชุดสะสมอาหาร ฉีดพ่น สะสมมาเรื่อยๆ ทุก เจ็ด วันค่ะ เมื่อเราสะสมอาหารมาประมาณ สี่ ครั้ง ใบทุเรียนก็จะมีสีเข้มขึ้น มีความสมบูรณ์ เนื้อใบหนา และก็ใบตั้งชันขึ้นค่ะ ต้นเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นช่วงที่ฝนเริ่มทิ้งช่วง ความกดอากาศสูงเริ่มเข้า เราจัดการสวนโดยเข้าแต่งแขนงใน กวาดโคนต้น และเคลียร์สวนให้เตียนโล่ง พร้อมทั้งหยุดการให้น้ำค่ะ เราเริ่มเห็นตาดอกเดิน ชุดแรกวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่ลงสารถึงดอกเดินเป็นระยะเวลา สามสิบแปด วัน เมื่อดอกเริ่มเดิน เราเปลี่ยนสูตรอาหารเป็นชุดเร่งดอกทันที เน้นฉีดใบทุก เจ็ด วัน และฉีดอาหารชุดกระทุ้งตาดอกเข้าท้องกิ่งโดยตรง สอง ครั้ง แปลงนี้ดอกเริ่มบานวันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับเรื่องน้ำ ช่วงตั้งแต่ระยะหัวกำไลดอกขาว ถึงระยะหางแย้ไหม เราจะลดน้ำลงมาเหลือ หนึ่งในสาม ของเวลาปกติค่ะ พอทุเรียนมาถึงระยะหางแย้ไหมถึงก้น กำลังขึ้นลูก จากคลิปจะเป็นทุเรียนอายุ สิบห้า วันหลังดอกบาน ช่วงนี้เราเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเป็นสูตรขึ้นลูกสูตรสอง และก็เริ่มปรับน้ำขึ้นมาที่ สองในสาม ของเวลาปกติ เราเริ่มแต่งผลรอบแรกเมื่อทุเรียนมีอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันหลังดอกบานค่ะ ชุดแรกก็จะแต่งผลที่มีลักษณะงอ บิด แล้วก็มีขนาดเล็กกว่าผลอื่นออกก่อน แล้วเราก็มาแต่งผลรอบสองเมื่อทุเรียนมีอายุได้ สามสิบ วันค่ะ เมื่อแต่งผลไปแล้ว ทุเรียนที่เหลือจะไปเร็วขึ้น ผลโตสม่ำเสมอ ผิวเขียวใสขึ้นค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ และต้องการให้โค้ชดาเป็นที่ปรึกษาในการทำทุเรียนคุณภาพ อย่าลืมทักมานะคะ